รูปแบบของ RSI มีรูปแบบในการกลับตัวไหมหรือจะไปต่อได้เลย ถ้ามีรูปแบบการกลับตัวในรูปแบบของ Divergence ก็มีโอกาสย่อในกลางสัปดาห์หรือว่าท้ายสัปดาห์นะครับ ตรงนั้นเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ต้นสัปดาห์ส่วนตัวแล้วยังเชื่อว่าดัชนีสามารถขึ้นต่อ และมีโอกาสขึ้นไปที่ระดับ 127 Fibonacci นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนนักลงทุนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ ส่งต่อสิ่งดีๆ ให้เพื่อนๆของคุณได้เรียนรู้กันบ้างนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ